ต้นนี้สี่หมื่นห้าต้นทุเรียนอ่ะพี่สมศักดิ์
ครับ
ไอ้ที่ต้นทุเรียนสวยๆอ่ะเขาดูกันยังไงอ่ะทำไมถึงมันสี่หมื่นห้า
ลำต้นอันนี้คืออายุอายุเขาหกปีแล้วนะครับอันนี้ลำต้น
หกปี
อ่าลำต้นก็ได้เกือบสิบนิ้วแล้วครับอันเนี้ย
อันนี้สิบนิ้วอันนี้เขาวัดกันอย่างนี้นะ
ใช่ผ่าศูนย์กลางเลยครับเนี่ย
อันนี้สิบนิ้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คือถ้าต้นใหญ่เนี่ยเขาวัดเป็นที่สิบนิ้ว
กิ่งก้านสาขาเขาก็จะออกเป็นรอบตัวนะครับเหมือนเกลียวสว่านขึ้นไปสามารถมีลูกได้รอบต้นเลยครับ
อ๋อมี
สามารถรับน้ำหนักได้รอบต้นเลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะลูกมันก็จะผุดออกมาจากแถวๆนี้
ใช่ฮะลูกมันจะหย่อนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยกิ่งนี้ก็สามารถปล่อยได้สามลูกแล้วครับ
อ๋อ อ่าฮะ กิ่งนี้ได้สามลูก
ใช่ครับ
อันนี้พันอันนี้พันอะไร
เนี่ย หมอนทองครับ
อันนี้หมอนทอง
ครับ
หมอนทองจากที่ไหนต้นตำรับ
ปลาจีนปลาจีนเราเลยครับ
หมอนทองปราจีนบุรี
ครับ
ดังขนาดไหนหมอนทองปราจีนบุรีเนี่ย
ก็พอสมควรนะ
<laughs> เห็นก็ว่ากันว่าเขาซื้อไปปลูกเนี่ยเขาต้องเสียเงินอีกกี่บาทกว่าจะได้ลูกทุเรียน
ค่าดูแลหกปีเต็มๆอ่ะต้นทุนต้นหนึ่งอ่ะตกเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ทุเรียนหนึ่งต้นจากซื้ออ่ะเพื่อนๆนะซื้อจากก้าต้นเล็กๆนะ
ครับ
ก็สองสามร้อย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ต้องไปลุ้นอีกนะว่าจะตายหรือไม่ตาย
ใช่
อันนั้นเลี้ยงหกปีเพื่อนๆไม่ต้องรอเวลาพอนี่พี่สมศักดิ์ซื้อเวลามาให้แล้ว
ครับ ใช่
ต้นนี้คือสนนราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท
ใช่ครับ
แต่ระดับเสียยุทธอะ
ไซส์นี้มีไม่เยอะ
ระดับเสียยุทธอะพี่สมศักดิ์
ฮะ
มีถูกกว่านี้ไหม
มีถูกกว่านี้มี
อ่ะมีถูกมีราคาที่แบบว่า
สวยด้วย
อ่ะไหนไหนพาไปดูหน่อยพาไปดูหน่อย
ป่ะ ต้นไซส์นี้ สี่ปีครึ่งโดยประมาณ
สี่ปีครึ่งอ่าสี่
โดยโดยประมาณนะครับโดยประมาณ
สี่ปีครึ่งต้นใหญ่ๆสี่หมื่นห้านี่หกปีสี่ปีครึ่งสนนราคาเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย